แจ้งข่าวดีรัฐอนุมัติแจกเงินกันอีก หนึ่ง ล้านสิทธิ์นะคะ เงินเข้า สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะ บุ๋มก็มาตามข่าวให้แล้วนะคะสำหรับพี่ป้านะอาคนไหนนะคะ ที่สอบถามบุ๋มกันเข้ามาว่าจะมีข่าวการแจกเงินในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ หกห้า นี้มันเป็นเงินอะไรใครที่จะได้บ้างนะคะ แต่ก่อนไปรับชมนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปเป็นครั้งแรก ก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนจะได้รับการแจ้งเตือนรับชมคลิปได้ในทุกๆวันนะคะ ค่ะสำหรับวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ หกห้า นี้นะคะ ก็จะมีเงินเข้านะคะ นั่นก็คือกลุ่มคนละครึ่งนั่นเองนะคะ เฟสที่สี่นะคะ ซึ่งจะเข้าให้สำหรับคนที่เป็นรายใหม่เท่านั้นนะคะ ที่ทำการลงทะเบียนในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ หกห้า นี้นะคะ แล้วก็จะได้รับเงิน หนึ่งพันห้า หนึ่งพันสองร้อย บาทในแอปเป่าตังนะคะ ซึ่งเงินนี้นะคะทุกคนนะคะจะไม่สามารถกดออกมาใช้เป็นเงินสดนะคะ คนที่ได้สิทธิ์นะคะจะต้องเติมเงินเข้าไปในแอปเป่าตัง G Wallet นะคะ เสร็จแล้วก็ทำการสแกนนะคะ ใช้ที่ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนะคะ ซึ่งจำกัดใช้วันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ซึ่งทุกคนเนี่ยจะเติมเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ตามที่ต้องการเลยนะคะ ขั้นต่ำ ห้าบาท สิบ บาทก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ใครที่รอกันอยู่แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ และใครที่อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องใดก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะคะ เดี๋ยวบุ๋มจะไปหาข้อมูลมาทำเป็นคลิปวิดีโอตอบคำถามให้แบบนี้นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ